สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอคิม channel นะครับผมพี่น้องนะครับผมครับผมพี่น้องมื้อนี้คิม channel นะครับผมก็สิพาพี่น้องมาชมตัวเลขนะครับผมของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมพี่น้องนะครับซึ่งปู่ก็ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับผมในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะครับผมพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมพี่น้อง ให้มาเลขบนสี่คู่นะครับผมเลขล่างสี่คู่เลขสามตัวสามคู่นะครับผมพี่น้องเนาะนะครับปู่ก็ให้มาแล้วนะครับผมครับผมซึ่งปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมก็ให้เข่าอยู่นะครับผมในงวดที่แล้วนะครับผมพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมเนาะเลขของปู่ก็เข่าอยู่ครับคู่หนึ่งนะครับผมพี่น้อง ปู่ให้มาเจ็ดเก้านะครับผมพี่น้องกับไปกลับนะครับผมเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับผมเนาะก็ถือว่าเข่าของปู่ชุดหนึ่งนะครับผมพี่น้องนะครับผมงวดนี้แอดมินเลยมาตามต่อนะครับผมตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดมาให้พี่ให้น้องนะครับผมได้รับชมนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะรับชมรับฟังนะครับผมเพื่อความบันเทิงนะครับผมพี่น้องเนาะนะครับผม ครับผมก็จะมาชมตัวเลขนะครับผมพี่น้องที่เขามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับเนาะฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งไว้ให้แอดมินเด้อนะครับเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับผมทางแอดมินมานำเสนอนะครับผมคลิปดีๆเลขดังๆนะครับผมพี่น้องเนาะแอดมินจะมานำเสนอเป็นแนวทางนะครับผมเนาะ ไว้สำหรับพี่พี่น้องสิได้รับชมนะครับรับฟังนะครับสิบ่ได้พลาดนะครับผมพี่น้องที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับผมเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับผมเนาะทางแอดมินไอคิม channel มานำเสนอนะครับผมพี่น้อง ครับผมก็มาชมมึงเลยนะครับผมพี่น้องว่าเลขงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมพี่น้องปู่เพิ่นให้ตัวใดมาแน่ๆนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้อง มาชมกันนะครับผมสำหรับเลขบนนะครับผมพี่น้องปู่ให้มาเก้าเก้านะครับผมแล้วก็ศูนย์สามนะครับผมพี่น้องศูนย์แปดนะครับผมแล้วก็ศูนย์เก้านะครับผมพี่น้องสำหรับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมพี่น้อง เลขล่างนะครับผมพี่น้องปู่ให้มาศูนย์เจ็ดนะครับผมสามหนึ่งนะครับผมศูนย์หนึ่งนะครับผมแล้วก็ศูนย์สามนะครับผมพี่น้อง นะครับผม สำหรับเลขเด้งเลขบนนะครับผมปู่ให้เด่นเก้านะครับผมเนาะสำหรับเลขล่างนะครับผมว่าปู่ให้เด่นศูนย์นะครับผมพี่น้องศูนย์ต้องมาแท้ๆนะครับผมในงวดนี้นะครับผมพี่น้อง สำหรับเลขสามคู่ปู่จับให้มานะครับผมพี่น้องเป็นเลขเก้าแปดเก้านะครับผม เก้าแปดสามนะครับผมแล้วก็เก้าแปดศูนย์นะครับผมสำหรับตัวเลขของปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับผมพี่น้องเนาะก็เอามาให้พี่น้องรับชมรับฟังนะครับผมเนาะนะครับผม ถ้าพี่น้องชื่นชอบนะครับผมเนาะก็จดใส่กระดาษไว้นะครับผมเนาะจดไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่บ่ชื่นชอบก็กดผ่านนะครับผมเนาะบ่ว่ากันนะครับผมพี่น้องเนาะสำหรับตัวเลขปู่ห้าเจ็ดแปดนะครับ ถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ กดกระดิ่งให้แอดมินนำนะครับผมเนาะเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดนะครับผมเนาะการแจ้งเตือนคลิปดีๆนะครับผมเนาะ เพื่อสิมีโชคมีดวงกับปู่นะครับผมเนาะเพราะว่าดวงปู่กำลังมานะครับผมเนาะพี่น้องก็เข้ามาหลายงวดอยู่นะครับผมเนาะนะครับผมพี่น้องนี่นะครับ ตัวเลขนะครับผมพี่น้องเนาะก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้นะครับผมพี่น้องเนาะ นะครับผม ครับผมพี่น้องครับผมก็มีตัวเลขก็มีสิทธิ์หลุดแล้วก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผม ก็ ให้พี่น้องนะครับผมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมพี่น้องนะครับผมตัวเลขที่ปู่ให้มาก็มีสิทธิ์หลุดแล้วก็มีสิทธิ์เข่านะครับผมเนาะนะครับมักก็ตามเนาะพี่น้องเนาะว่ามักเข้ากับพานนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะ นะครับผม นี่นะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมพี่น้องสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผมเนาะที่เข้ามารับชมนะครับผมเนาะก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกด subscribe นะพี่น้องเนาะกดติดตามให้แอดมินนำเนาะนะครับเพื่อพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับทางแอดมินมานำเสนอนะครับพี่น้องผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแอดมินก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ไว้ถ้าเจอกันใหม่นะครับผม อี พี หน้านะครับผมเนาะไว้ถ้ากดติดตามไว้ว่าแอดมินจะตามตัวเลขปู่ใดมาให้พี่ให้น้องนะครับผมเนาะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาพี่และน้องไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องนะครับมีความโชคดีนะครับอยู่ดีไม่แห้งนะครับผมทุกท่านเด้อนะครับเนาะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปแล้วเนาะครับเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ